โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
ไปไปฟัง
เดี๋ยวก่อน
พ่อแม่ เห็นยังไง
โอ้
ไหนไหน
เอาเอาเนี่ย
โอ้
เอานี่ละตัวมันเอาคือไปไป
โอ้โอ้โอ้
โอ้ สวัสดีครับอยู่กับจ่าหอยชาแนลมื้อนี้เฮาจะไปหาเงีย มาใส่เบ็ดป่าไปเมืองว่าเฮาสิได้บ่ได้ไปโอ้นั่นดิ รอบ่หอยก็เก็บ เดี๋ยวเอาก็เดี๋ยวใส่ก่อน ได้แต่ปูบ่ได้เขียด
นี่นี่ก็ดี
ฮะ
ปูก็ดี ปูก็เขียดละใช้เวทเดียวนี่
แม่นบ่
ไปนี่สิ
หัดคอ
เป็นมากได้หยังคำเอากระปุก
เออกำเอา ไม่ไม่เกี่ยมาสอนเอาเขียดได้แต่อีปู โอ้
ถ้ามันนี่มันเต้นแล้วไอ้ปูโอ้เขียดนี่
แม่นบ่
โอ้ยไปแล้วไปแล้วฮะ
ไหน
โอ้ยไปแล้ว
เมื่อมือละ
ตัวนึง
โอ้พี่พี่เห็นแล้ว
ได้บ่
บ่
เอาเลี้ยงคูบแม่ ไปอีกแล้วฮะ
ไหน
เต้นไปของเก่า
อะไรมาอะไรมาครูบอก
เว้ยมันเข้าป้านี่
เอาอะไรขึ้น
โอ้ย ก็เพิ่นบ่ได้เอาวิ่ง
เดี๋ยวนี้อย่างเนี้ย
ยังว่าปวดใจอยู่นี่ โอ้ยเครียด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 
เออเฉียดเฉียดเฉียด
ได้อยู่ใส่ละหำเบิ่งเรื่องที่กระโดด
นี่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 
เอาแม่ <laughs> ที่ใดมันไปสองตูนแม่
นี่
เออเออนั่นแหละไปน่ะ โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 เดี๋ยวก่อน
พ่อแม่ หันมา
นี่นี่ไปลงทางล่างแล้ว
ไหน
มันลงมาปล่อยมันลงมาพี่
ปล่อยเต็ม
ปล่อยมันลงมา ลัดไปพุ่นทั้งพุ่น
ไปใส่ระบู ตัวใหญ่อยู่เด้
เออเอา
เขาก็หาตัวเนาะ
ไปใส่อยู่
ไม่ใช่ถุงทอง อืมพอได้อยู่นี่
ได้ได้ยังได้ตะปู
แมนเดี๋ยวลงไปอีกลง
เอาปูสิว่ากินเขียดตีนั่น
โอ้ยมันบ่มีปาก
เอาเหรอ
ว่าย
โอ้ยบักฮงบักหอยเก็บหมดเลย โอ้
อยู่ที่บ่ทางถึง
ไหนไหน ไหน ออกไป
เอา
อือไหน เอามันมามัน
อุ้ยเขียนนี่มวย
โอ้
ไหนไหน
เอาเอาเขียด
โอ้
เอานี่ละพอมันเอาคือไปใส่ถุงมันปุ่น
เอา วะ
เอามาใส่ถุงปุ่น
ยอดไปเคียงหน่อยวะ ไปเคียงหน่อยนี่ครับเดี๋ยว
เชียงใหม่ลายอยู่นี้ได้หนึ่งเชียงเลย
ถืออันนี้ไว้เนี่ย
เบิร์นอยู่ใต้ใบไม้ไหลติดเปิดเบิ่งดู
ไหนไหนโอ้เคียงหน่อยวะ
มันมัน ได้ได้ถุงใดอันนี้ใส่ปลาบ่
อันนี้ปลาเอากำไว้
อันนี้ปู
โอ้เคียงเคียง
โอ้ย
จำนี่ละหำเขาใส่เบ็ดนี่
แม่นบ่ ปูอย่าเพิ่งปู เดี๋ยวเราปลา อืม ไปเคียงไปเคียง
นั่นกู
เอาย่ายเอาอีปูใส่นี่จบ
ยายเก็บปู
แล้วเรากู
ออกนี้เหมือนเลย
กุ้งก็มีตัว
ดินแนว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 
โอ้มันสองยายหลาน
ตายยังนี่กี่เดือด
ขาว
มันก็ไปหาเห็ดบ่
ปลาขาว ปลากี่เดือด
เอาเอาจับมาตัว
โอ้บอกว่า
เด้
โอ้น้อย
ได้สองตัวแล้วยายเอาไปเราตัวหนึ่งหรอ
โอ้
ลงน้ำอีกแล้วบ่นี่
โอ้ยบัวทำนี่นึง
อุ้ยมันก็ไปสุดนี่
อืม นี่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 โอ้ ใหญ่กว่าเก่าอยู่
อืม
เดี๋ยวล้างน้ำก่อน คอหน่อย
หาปลาข่อน
ท่านตายด้วยนี่ครับ โอ้
โชว์ดู
เดี๋ยว อะไรอยู่ โอ้
ว่าจะกิน
ไปเคียงนี่กับว่าธรรมดาเด่น เป็นแพรเด่น เคียงหน่อย
จับปูง่ายก็กับเขียดของปูมันหนีบมือ
นี่แล้วได้หลายแพ้แล้วอันนี้อันนี้แม่ไปเก็บมาเนี่ย
ใจใจมึงว่าบวชเลยเนี่ย ไอ้แม่ของพ่อตุ่มเบิ่งร้องเบิ่งด้วยแหละนี่เป็นบวกเป่งน้ำลงน้ำกับบ่เบิ่งจักเทื่อหรอก คอยจากกายที่ต้มปลากลับขึ้นมาตาคอยปลาคอยตายขาวแอแลด
เดี๋ยวไอ้อันอันอันนี้เขาจังมาขัดเอาตัวน้อยๆ
เลยจังมาเอาไปใส่
นี่ เฉียดเฉียดได้ตัวนี่ เห็นปะโดดออกนะ นี่ อืมพี่ตัวใหญ่พี่ พี่น้อง ไป โอ้มาคอไปเชียง ไหนเอา พอละ ตัดป่าก็ญี่ปุ่นหน่อย ในลายหลังอยู่
นี่แม่เอาแนวซาดก็อยู่ในเฮียนอยู่หม่องรักหม่องซาดนั่นล่ะ
ผ่านเข็มผ่านเข็ม นั่งผ่านเข็มนั่งอยู่นะ อันนั้นนี่ยังไง
ต้มปลาส้มต้มปลาเข็งน้อย
อืม
ปลาปลาคนจังบ่เข้าเสียใส่พร้อม
เริ่มยังมันนี่
บ่ตายบ่นี่สองตัว
ของแซ่บอีสาน
ยื้อกันมากไหม
ป่าตองตัว
นั่งดู ที่ด่าธรรมศาสตร์ กินได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยว เอาเอาไว้ก่อน โอ้แมงข้าม
ไหน
แมงข้ามแมงข้าม โอ้หลายตัวเลยนี่
ไหนล่ะ
นี่ครับซุ่มซุ่มมัน โอ้มันกินบักซีดา ธรรมศาสตร์เลยเนี่ย อุดมสมบูรณ์พี่น้อง เห็นปะ
ตัวผู้ตัวแม่นี่
อันนี้ตัวผู้มีเขามีเขานี่ตัวผู้ พี่ ปาด
ป้าหลายตัวตัวนี่เอาดูดูดู
หลายหลาย หลายครั้งนี้ก็มี โอ้
โอ้ ตั้งตัวผู้ตัวแม่ไปเลี้ยงบ่
ฮะ
เข้าไปเลี้ยงบ่
มันที่ตายนะ <laughs> ปนปนมันอยู่ในหูโหมันเห็นเป็นห้างมันเลยตอนนี้
ป่ะ หนึ่งสองสาม
มันแก่หั่นยังอยู่ งามครับเด็ดเลยครับ ได้แล้วหน่วยหนึ่ง อันนี้เอาไปทิ้งมันเครื่องเอาไปก่อน เอาจักสองหน่วยกับพ่อ โอ้แก่ข้าว ตัวมันมันโอ้กล้ามใหญ่ หืม เอาปูสุกแล้วเรื่องแล้วบัด
ไปเงินใจเขา
ไป เออน้องกิน เอามันนี่ อ่ะกินเขามาตั้ง
กิน
นี่แค่นั้นแหละ เนี่ย
หาปลาให้กิน
หาปลา
จ่ายสิต้มปลาไปเงินกลับขึ้นมาอีหยังตายหาด้วยมือเนาะ
ครับผมเดี๋ยว ผู้ใดบ่ได้กิน บ่ต้องเสียใจได้ครับนี่
เสียใจเนาะ
กินแบบบ้านๆเลยครับนี่
ต้มแซ่บปลาเค็งใช่ปะ